สิบปีล้ำซาวปีล้ำจั่งเห็นกวางมายามมัง บัดว่าข้าวขึ้นเล้าจั่งพ้อเจ้าดอกเทื่อเดียว สวัสดีครับ พี่น้องครับมื้อนี้มาพบกับบ่าวก้อง Channel คือเก่าครับมื้อนี้มากับบรรยากาศสวยๆครับแดดๆครับพี่น้องครับมื้อนี้อากาศดีครับมื้อเช้านี่ก็หนาวครับบัดทีนี้สวยมาบัดแดดครับมื้อนี้พาพี่น้องนะครับมากินเมนูแกงม่วงครับมื้อนี้ครับบ่าวก้องไปได้บักม่วงมาครับอ่าบักม่วงเพิ่นยำแล้วนะครับ มาจวดจ๊าดให้พี่น้องเบิ่งนะครับกับ ทั้งพี่ครับหอมแดงครับซื้อมาใหม่ๆบ่ทันแกะอยู่ครับแล้วก็ ปลุกปลาแดกคือเก่านะครับก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังแรงใจบ่าวก้องนะครับเนี่ย มาแซ่บๆนำกันครับผม นี่ครับบ่าวก้องจัดมาครับได้แจ่ว แล้วก็ แจ่วม่วงครับ นำกันสดๆเลยพี่น้อง อือกับหอมแดงครับกับตอนปลาแดกเรา นะครับ โอ้อากาศดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้ยขวำซะเนาะขวำซะเนาะ นี่นะครับ เมนูแกงม่วงครับบัดนี้ อื้อ แล้วบ่าวก้องย้านต้องได้เพิ่มตอนปลาแดกนำอยู่แล้วครับเพราะว่า เบิ่งแล้วย้านบ่ถึงใจนะครับ อืม นะ ไขกันสดๆโลดพี่น้องบ่มีการเตรียมการดอกครับสำหรับบ่าวก้องจัดจูบอย่างเดียว เอาเป็นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ นี่ อือนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเด้อนะครับเด้อ นะครับ แล้วเพิ่มตอนปลาแดกเข้าไป โอ้ นอนหลายครับกับพี่น้องครับ เออ เวลาเพิ่นว่า ของแท้ต้องมีหนอนครับ เอา เอาบรรยากาศแก้ง่วงครับบัดนี้ครับพี่น้องไปทำอยู่หน้าบ้านคือเก่าครับ คิวก็บ่ทันปลงอยู่พี่น้องบ่าวโก้งก็ได้ เอา อืม อ่าฝูงบินต่ำมาโลดบ่ได้ถือตอนปลาแดกครับ เอาคำแรกแหกมาครับพี่น้องครับ อืม อืม น้ำมันขวานอยู่ใต้ครับพี่น้อง อืม ฝูงบินต่ำหลายหลายพี่น้องอืม อืม โอ้ แซ่บมากครับผม อืม คือตอนไปเลยครับ โอ้ยหอมแดงขึ้นดังหึ่งๆ เอาอันนี้สดโดดครับ บ่ต้องอิหยังมากมายครับผมเอา อื้อหือ แจ่วข้นดีครับพี่น้องครับ อื้อหือ นะครับ สาน้ำมาใส่ครับ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตบาดคำ อื้อหือยำบักม่วงครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวเบิ่งไกลๆสิแม่นตำบักหุ่งบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ยำบักม่วง อื้อหือ ขึ้นดังดีขนาดครับพี่น้องครับหอมแดง โอ้ย อากาศดีครับมื้อนี้สวยมาแหน่จักหน่อยแดดออกครับบ่ได้ซักผงซักผ้าแล้วพี่น้องครับ อื้อหือ เพิ่นเฮ็ดแจ่วมาเลยครับ อยู่ร้านเพิ่น ร้านยำมีกุ้งแห้งใส่พร้อมครับ อืม อู้แจ่วข้นดีครับพี่น้อง ข้น ข้นดีคักขนาดครับ มีแต่กุ้งแห้งครับ อื้อหือ อืม โอ้ย เซาอยากนอนโลด ถือเมนูนี้เข้าไป เอา อื้อหือ อื้อหือ เข้มข้นมากครับผม ช่วงนี้บักม่วงก็ บักม่วงตามฤดูกาลเราก็บ่ทันออกปานใดครับ พู้นล่ะครับ ช่วงเดือนสามเดือนสี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ก็ความเป็นดอกครับ อืม โอ้ย แม่ค้าเพิ่นยำตอนให้ครับ สะใจเลยครับผม อืม อืม <coughs> พี่น้องเราก็ เฮ็ดช่อง YouTube ก็หลายเนาะครับเนาะ ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจครับซุผู้ซุคนนะครับเด้อ บ่าวก้องก็ฝากช่องน้อยๆบ่าวก้องนำแหน่เด้อ พี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านเราครับ มีหยังแซ่บๆก็มาต้อนมาฝากตอนพี่ตอนน้องคือเก่านะครับผม อื้อหือ อืม บางคนเป็นซอยใส่ครับบ่าวโก้งนี่ยำหัวสดโลดครับพี่น้อง อืม อืม หอมแดงครับ อืม อร่อยมากครับผม อื้อหือ น้ำข้นดีครับ อืม อุ้ย อื้อหือ อืม เบา หุ่นบ่าวโก้งบ่แม่น ตัวน้อยเด้เสือมันตัวน้อยเด้ครับ บ่แม่นหุ่นใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่าเสือมันตัวน้อย เสือมันหดครับพี่น้องครับ เมนูแกงง่วงครับผมอืม อืม อืม อื้อหือ อู้ แซ่บมากครับ เดี๋ยวเห็นแต่ขี้ฟ้า ขย้อนพี่น้องเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ย สู้กันคือหยังครับ เพื่อสิได้เงินได้ทองมา เอา อืม โอ้ เผ็ดหลาย อืม อืม มะม่วงสองหน่วยครับพี่น้องเบิดแอดแตดครับ แซ่บมากครับผม อืม แจ่วข้นดีเลยครับ โอ้ นวลปลาแดกกับมันเนี่ย อืม ช่อง YouTube ก็มีหลายครับซุมื้อนี้ครับพี่น้อง ฝากกำลังใจกันทุกช่องเด้อ ฝากช่องน้อยๆบ่าวโก้งนำแหน่นะครับเป็นลูกในบ้านเป็นหลานในสวนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันครับผม อืม ดูดปลาแดกว่าแม่นดูดบักหอยจูบครับ อืม เมนูแกงง่วงครับพี่น้อง อืม ตำกล้วย แก้เผ็ดก่อนครับ บาดที่นี่ ของสมแล้วนำของหวานต่อครับ อืม เพิ่นมาหันมาฟังเพลงแล้วหันมาฟังลำซ้ำตืมนะครับให้มันซึมอยู่เลยคือน้ำซึมบ่อทรายเพิ่นยังว่า นะครับอืม อืม เมนูแกงง่วงยามบ่ายครับผม จวดจาดฟาดบึ้มครับ อืม อื้อหือ อืม ครับเรียบร้อยครับกับ เมนูแกงง่วงยามบ่ายครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังแรงใจบ่าวกงด้วยครับเด้อ นะครับ ขอไปพี่น้องนะครับ มื้อนี้ ใส่เสือตัวน้อยครับ เสือมันหดครับบ่แม่นบ่าวกงอ้วนนะครับเสือตัวน้อยครับ ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจบ่าวกงนะครับเด้อขอให้พี่น้องนะครับจงมีแต่ความสุขคือเก่า คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ลำลำรวยกันสุขทุกคนมื้อนี้บ่าวกงลาพาจากพี่น้องนะครับไปโดยเวลาเท่านี้ก่อนโอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็ยังพ้อกันอีกนะครับเนาะมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับผม